ซอย อืม อืม skill skill การฉาบนะครับ
เลยโอ้
เก็บงานเก็บงาน
เกียง
เนียนดีเนาะพี่ชัยทำเสร็จแล้วใช่ไหมบอมนั้น
มันเข้ามือเข้ามือดีว่าเกียงกันนี่ว่ะ
เหลือแต่ปั่นไอ้นั่น สีดำห่านแตะว่าแล้วเดี๋ยวของเราไปใส่ว่ะ เป็นไส้ไหนจับหัวอันถนัดมือบ่ถนัดมือ เป็นสร้างก็จะทำใช้เครื่องอุปกรณ์เดียวกัน มันดึงวีซ่ากันถิ่มเลยเนาะขึ้นได้ลูกพี่เอ้ยขึ้น
บริการเอาไปเราเอาไปเราไหนไป
หมอมันมีอีก หมอมันมีอีกตัวหนึ่ง
ต้องเจียป่ะ
สีดำบอครับ ด้าม ถ้าถ้าใบกดมันมันบางเกินไปเนี่ยเวลาเราขึ้นอ่ะ มันไม่ได้หน้า
อืม
เพราะมันไม่ใช่งานขึ้น อันนี้งานแต่งมันใช้ตัวที่มีความหนาของไอ้ตัวโล่มือ
แล้วก็พอแล้วมันแต่งง่ายเว้ยจับปั๊บเข้ามือเลยว่ะ
ก็มันก็ถือว่ามันมีสีดำมาสองอันเขาหาบ่พออีกอันนึงมันอยู่ใสสีดำอะมีสองอัน
อ๋ออันด้ามจับมันบ่
แม่นถ้ามันจับมือปั๊บเวลาเขากดอะมันหนักมือมัน balance เด้
อ่า
มันไม่ต้องไปกดเยอะ
โอ้มันมันพอดีมือพ่อง
มันเข่ามือเนาะ
ใช่มันเข้ามือพอดีอุ้งมือเขาอะนะ
มันเข่ามือ
เรียกการวะตัวนี้
มันมีสีดำอีกอันนึงจะหาไปหามันพออยู่
ต้องซื้อแบบเดียวกัน
แม่นสีดำอะไอ้ด้ามกลมเลยอันนี้มันเป็นเหลี่ยมอันนี้มันเป็นมันกลมเลยมันพนันอยู่เวลาเขา
เอาละซ้ำนี่
อืม
ปั่น
เฮ็ดจั่งใดก็บ่ขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวสิแต่งให้เราแป๊บนึงกันเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นแต่งเขาใส่ในห้องนี้เลยบ่เวลาแต่งอะ
นี่แหละมันลุกได้อยู่นี่ล่ะแต่กลางนี่ล่ะนี่
ถ้ามันลุกกลางเวลาโตขึ้นแนวตั้งอ่ะ มันแห้งสิลุกคือเก่ามันดันโตมันมันโตต้องปัดขวางมัน ปัดขวางให้ไอ้สามเหลี่ยมมันมากินระหว่างช่องนี้ปึ๊บปึ๊บมันสิได้หนาพอได้หนาปึ๊บปนี้เขาต้องดึงพอดึงปึ๊บตรงนี้มาห้องนี้เขาต้องเบามือแล้วต้องกดอันนี้ต่อพอโตไปขึ้นมันก็แอนตลอดทั้งเส้นเหรอเปิดมือก็แอนอยู่นั่นเหรอแม่น
ไปตามมันแล้วเนาะไปตาม ไปตามคนนี้เนาะ
โตที่ขึ้นโตต้องขึ้นแบบนี้เวลามันว่า
รวดเร็วมากเลย
เนี่ยเนี่ยตรงนี้มันแอนกลางโตขึ้นสิเลย
ตาชาญถึงได้ออกมาดูเลยเนาะตาชาญเนาะ
ครับปัดไม่ใช่เลยเนี่ยเห็นบ่
รวดเร็วมากเลย
เนี่ย
เร็วมากเลย
มันเลยห้อยเบามัน
มาดู
อ่าเห็นบ่มันสิเห็นเลย
เออ
อืม
ถ้าโตขึ้นจังซี่มันก็ดันมันก็แอนคือเก่ามันก็แอนอยู่หั่นแหละถ้าโตปัดไล่ขวางปุ๊บมันสิกินหนามันเลย มัน
เออเบิ่ง
อีกเยอะนะ
สิเห็นห้อย
สร้างครับ
อีก
เก่า
ผมเบิ่งสร้างผมจะมาซองก่อยเบิ่งซองสร้างครับผม
เยอะแล้วนะ อีกเยอะเลยได้นะ
เออ
เยอะ
เบิ่งซองก่อย
เดี๋ยวจะขึ้นให้
เบิ่งสร้างเขาเฮ็ดน่ะเขาให้ป้ายไว้ทั้งคาง
ให้ไปเอาปูนก่อน
ไปไปทั้งทาง
ขึ้นมันก็ เออ ขึ้นไปมันก็มันก็ลุกกระจมคือเก่า
แมนตัวขึ้นไล่ตัวมันสิลุกตลอดเราต้องปัดไล่ขางรับหนามันนั่นมันสิเสมอ
ได้แล้วป่ะ
ยอมรับในฝีมือของช่างสิอืมช่างใหญ่ช่างรอง
กัน
หนาว
เอามายังไปไหม
หนาวมาปั้นโคเลยครับหายหนาวเลยครับ
ให้ปั่นเลยใช่ไหม
ใส่งานแบบกำลังล้วนๆถ้าขึ้นตรงนี้จะสวยกว่านี้อีก
นี่นะครับอัปเดตล่าสุดนะครับ อัปเดตล่าสุดออฟฟิศนะครับของบริษัทมนต์โอมโฮมทรัพย์ครับ นี่จะเป็นทางเดินเข้าไปนะครับ ไปเจอประตูนะครับฝั่งนี้ก็จะฉาบ
ไม่ได้ ก่อนที่ไหนเนี่ยก่อนนี้
สวยงามนะครับ สวยงาม
ผมจะได้ดูแพงด้วยแพงกว่าอินบ็อกอีก เอานิกกี้ขึ้นเองนุกก่อนเห็นงานอยู่แล้ว
เพิ่งปล่อย
ไปไหนมาวะ
เพิ่งปล่อย
ไปไหนมาวะไปไหนมาวะวิ่งหาหนูเลยเว้ย
เพิ่งปล่อย เพิ่งปล่อย เพิ่งปล่อยไม่ได้อ้าวปิดเลยเด้อปิดบ้านเลย
ไปหาหนูแล้วโอ้ยปิดมันก็ร้องแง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 ง
นอนไม่หลับเลยเนาะอากาศแบบเย็น
อีจังสี่เป็นแต่เย็นเนาะ
แบบนี้เขาเรียกว่า
อยู่แบบง่ายๆแล้วหมา
อิฐตัวหนอนเขาเรียกลุงเขาเรียกว่าอะไรนะ
ไหน
นี่เขาเรียกว่า
อันนี้
อิฐอะไร
เขาเรียกอิดอะไรวะ
ตัวหนอนไหม
อิดไอ
มันจะมีชื่ออยู่นะ
ฐานอะไรวะอิดฐานอะไรวะ
นี่
เอา
แต่มันสวยนะมีดอกไม้ด้วยนะ
อิดอะไรพื้นฐานไอ
ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ไฟ
พื้นทหารก็มีนี่อยู่แถวไอ้
ใจไม่ได้
มัน
ตรง
ไฟเลย
มีบินมันอยู่เขียนอิดเขาเรียกอิดอะไรวะ
อยู่ในบินนะ
ตรงแถวไอ้สุริยันไปแหกโค้งอ่ะโรงงานผลิต
ชื่อมันยาวอยู่อิดอะไรเนาะเรียกอิดอะไรนะ
มันเบาอ่ะโบแมน
ไม่ใช่มวลเบาอีกแบบนึง
มวลเบาเนี่ยมันใช้ก่อ
ต้องพุดไปพร้อมบ่นุ
มวลเบาก้อนละสิบ
พุดไปพร้อมบ่
สิบสองไงเนี่ย
อืม
ที่เขาไปเททิ้งตรงนั้นไง
เฮ้ยขาวๆนะ
ต้องมันมันต้องกระทับไว้พี่ไม่ไม่
ถ้าไปมุมไหนอะนี่มันสิอยู่ว่ามีกลุ่มน้อยๆ
ว่า
บอกก่อนอันนี้ด้วยนะโอ้
อืม
เอามาทำเป็นบ่อบ่อเลี้ยง
แจ๋วนี่ไทยประดิษฐ์
อ่าทำแบบจัดสวนอ่ะสวนหย่อมทำกำแพง
เนี่ยป้าแตนมา
กินกันน้ำดอกไปบ่กินน้ำดอกไปหนาว
เนี่ย สวนหย่อม
ฮะ
หนาว
โชว์นะเขาเรียกว่าโชว์อะ
หนาวอีหลี โอ้ไปอาบน้ำกันเย็น
นี่
จ้อยเลย
ที่เอาตัวอย่างตรงกกอก
อ๋อน้ำอุ่นมึงติดให้ตายอยู่ครับ
ใช่
ไม่ผมชอบอาบน้ำเย็นพี่
เออ
มันสดชื่น
ลีลาวดี
ตาสื่อก็ไม่มันได้เฮ็ดจักเทียอยู่
อาบน้ำอุ่นมัน
อันนี้คงจะไม่หนัก
มันขี้ร้อน
โอ้นี่สาบแล้วบ่นี่
อันไหนป้า
มันสาบแล้วบ่
เอ่อแต่งเสร็จแล้วเหลือแต่ปั่นลงฟองแล้วก็เสร็จครับด้านหน้านั้นนะหน้านี้มันมันลุกเยอะนะ
ไม่
สวยเนาะป้า มันเนียนเลย
โอ้ไวขนาดเลยนะ
ทางเข้าบริษัทนะครับ สวยมาก
จริงๆก็
ได้นิดได้หน่อยก็
ทำกันนานแต่มันไม่ได้จังหวะฉาบมันคงไม่ถึงเวลาพอมันถึงเวลาจริงๆอ้าวได้ทำ
เหมือนกัน
มันเหมือนทุกอย่างมันรอเวลาหมด
ครับ
ใช่ป้า
มันมันมี
จริงๆแล้วตั้งใจดึงกำแพงเสร็จตั้งนานแล้วนะแต่ไม่รู้อะไรเป็นอะไรหรอก
มันเป็น step เป็นขั้นตอนนะ
พอมันถึงเวลายังไม่ได้ฉาบมันก็ไม่ได้ฉาบอยู่ดีอะ
ถึงเวลามันก็ได้ทำแล้วเนาะป้า
อืมแต่ว่าอากาศวันนี้แบบหนาวทั้งวันเลยนะ
ไม่มีแดดเลยมันนี้
อืมเดี๋ยวมาซองอะไรลุงจิมเลยเดี๋ยวมาหาซอง
กิม ซูมซูมถ้ายกมือขึ้นนี่ซูมละ
อยู่กับลุงไปโหลดเจ้าน่ะโอ้หนาวคักไม่ได้
หนาวหนาว
ไปออกไปเลย
แต่หาใส่ถุงเท้าอยู่นี่เย็น
มันหนาวหนาวเดือนเมษานี่เมษาก็สิฮอดบ่ให้หนาว
หนาว <coughs> หนาวเดือนห้า
ไฟก็จักเพิ่นเอาออกเฮ็ดหยังอร่อยมันขาวๆนะอยู่หน้าบ้านเขาสิห้อยไว้
ไหนป้า
เดี๋ยวค่อยติดตั้งก็ได้
แผงมันยังใส่โซลาร์เซลล์ยังไม่ได้ป้ามันยังไม่ได้
บ่มันมีรอยขาวๆอยู่หั่นนะตะกี้มัน
ใส่หลอดหนึ่งเนาะใจการเลย
อ้อ
แจ้งจังปัง
ตะกี้มันมีรอยขาวๆอยู่
อ๋อที่ลุงพันดึงออกกันบ่
อ้าวที่พากันออกมันหอยต้นไม้ตะกี้
เราเพิ่นได้ซื้อไอ้โซลาร์เซลล์มาใส่
โอ้ยจะงามใดอันซ้ำบ่ได้ซื้อก็ห้อยไว้ซะก็บ่หยังมันมืด
ป้า ลุงบอกว่าเอาเสื่อมาจะปูนอนนี่
นอนโลด
ลอง
อยากได้ก็มาปูเอาไปปูเองเลยเนาะ
อันนี้ฟังเสียงฝน
ไปใช้บริการกระดอกกระเดือ
ไปเอา
อยากนอนใช้ก็นอนไปปูนอนโลดแหละ
ไป
เอาน้ำเทลงเอาน้ำใส่หรือว่ามัน
ไม่ไม่ต้องเทเลยลุงตอนนี้ฝนมันรินแล้ว
เออแต่เอาไปเททิ้งมันแข็งเลยทิ้งเช้า
โอ้เจ๋วเลยเพราะว่าตรงนั้นผมเอาไว้รถจะวิ่งขึ้นไปมันบวมอยู่
หรูหราแล้วมากนะครับหรูหราเลยทางเข้าเนี่ยโอ้ยเดินเข้าไปนะครับ ผ่าน
หน้านี่เป็นหน้าโชว์ด้วย
หน้าบ้านใช่หน้าโชว์เป็นจุดโชว์นะครับ
ถ้าไม่เรียบแบบงานเข้าเลย
ไปเหยียบทำไม
เสียชื่อช่างเลยเนาะเขาถามหาสร้างแท้
บอกเลย นี่แล้วกูได้สาบอยู่ว่าเพิ่งเป็นคืนแห่งเลย
ครับ
โอ้จบจบคักขนาดเลยว่ะ
ผู้ใดลองไอ้ไทย เสียงเราเป็นจังซั่นเลย
จบคักจบแน่เว้ย
ไม่อาบเลยนี้ไม่อาบเราก็ไม่อาบ